สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในช่วงของเจาะ วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ ประจำวันที่ เก้า มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวแรกนะครับ เป็นชอการช่างนะครับ เราก็ยังมองในลักษณะที่บริษัทยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มธุรกิจก่อสร้างปีนี้จะดีขึ้นจากปีก่อนนะครับ ค่อนข้างจะแน่นะครับ เท่าที่เราดูเนี่ยมูลค่างานเซ็นใหม่ปีนี้น่าจะดีก่อนปีดีกว่าปีก่อนค่อนข้างชัวร์นะครับ ล่าสุดเนี่ยกำลังจ่อที่จะเซ็นงานนะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะครับ สองพันห้าร้อย ล้าน และกำลังจะเซ็นงานเขื่อนน้ำบากนะครับ ที่รอมานานนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เจรจาขั้นสุดท้ายคิดว่าจะเซ็นได้อีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน เฉพาะสองงานนี้เนี่ย ก็ไปแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้าน ซึ่งแซงหน้ามูลค่างานเซ็นใหม่ในปีที่แล้วที่ได้แค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับและมีท่าทีนะครับว่าจะไปสู่เป้าหมายการเซ็นงานใหม่ที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้าน เพราะว่าบริษัทเนี่ยกำลังจะเข้าประมูลลง โครงการอุโมงค์ระบายน้ำนะครับที่ศรีนครินทร์ หกพัน ล้าน เราๆไตรมาสสองนะครับ อีกข่าวดีที่อันนึงก็คือมอเตอร์เวย์ที่พัทยามาบตาพุดนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยก็มีท่าทีว่าจะเร่งให้มีการประมูลได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นก็มีโอกาสที่จะไปลุ้นงานประมูลภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสีส้ม สีชมพู สีเหลืองนะครับ รถไฟรางคู่หรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิส่วนต่อขยายนะครับ ทั้งนี้เนี่ย บริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยโครงการภาคภาครัฐค่อนข้างล่าช้า เขาก็ไปมองโครงการต่างประเทศไว้ด้วย เช่นการศึกษาโครงการทางหลวง ล่างกุ้งมันดาเลนะครับ สามหมื่นสามพัน ล้าน อันนี้เป็นลักษณะที่เป็นสัมปทาน คือเป็นลักษณะสัมปทาน ทางด่วนด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะไปรับงานตรงนี้ด้วย ตอนนี้อยู่ในระหว่างศึกษา แล้วก็ยังมีโครงการเขื่อนอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในประเทศลาวและพม่านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็พยายามหาโครงการต่างประเทศมาชดเชยในกรณีที่งานในประเทศมีการดีเลย์ไปนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราก็คิดว่าเป้าหมายการเซ็นงานใหม่ปีนี้น่าจะยังมีลุ้นอยู่มากพอสมควร backlog ล่าสุดมี เก้าหมื่นสามพัน ล้านจะส่งมอบปีนี้ สามหมื่นสองพัน คือถ้าคิดแล้วที่เหลือจะมาจากโครงการใหม่ที่เข้ามาคละคละบ้าง เราก็คิดว่ารายได้ปีนี้น่าจะพุ่งไปได้ถึง สามหมื่นสี่พัน ล้าน หรือว่าเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในลักษณะของ Margin น่าจะทรงตัวได้ แต่บริษัทมีนโยบายที่จะลด มีค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงนะครับ โดยการขายเครื่องมือเครื่องจักรที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ซึ่งมองในลักษณะอย่างนี้กำไรจาก ธุรกิจก่อสร้างมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง สำหรับ ธุรกิจลงทุนนะครับล่าสุดก็บริษัทลงทุน บี ซี แอล กับ บี เอ็ม ซี แอล จะอยู่ในระหว่างรวบควบรวมกิจการซึ่ง CK จะเข้าไปถือบริษัทใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนี่ก็ถืออยู่แล้วนะครับคิดว่าผลประกอบการจะดีกว่าเดิมจากที่ต่างคนต่างอยู่นะครับเพราะว่าคิดว่าเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยก็จะมีต้นทุนการเงินต่ำขึ้นโดยอาศัยความแข็งแกร่งทางการเงินของ บี ซี แอล สำหรับศักยภาพการเติบโตสูงของ บี เอ็ม ซี แอล คือต้องลองนึกอย่างนี้ครับถ้ารถไฟฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงเปิดเสร็จเนี่ยคิดว่าค่าโดยสาร บี เอ็ม ซี แอล ก็จะดีขึ้นรวมถึงสายอื่นๆในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วในบริษัทใหม่น่าจะมีศักยภาพดีกว่าที่อยู่เดี่ยวๆนะครับส่วนธุรกิจโรงไฟฟ้าเขาก็มีรวมควบกันนะครับโดยขายไซยบุรีโฮลดิ้งซึ่งทำเขื่อนไฟเขื่อนเขื่อนไซยบุรีออกไปให้ ซี เค พี คือรวมธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยให้กับ ซี เค พี อันนี้เขาได้กำไรมา หนึ่งพันสามร้อย จะบันทึกใน คิว สอง คือหลังจากขายตรงนี้เนี่ย ซี เค ก็ไม่ต้องแบกรับนะครับคือไม่ได้ถือหุ้นทางตรงในไซยบุรีแล้วนะครับเพราะจะลดภาระการขาดทุนลงไปเพราะว่าถือถือทางอ้อมแค่เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นการภาระขาดทุนของไซยบุรียังมีอยู่จนกว่าเขื่อนจะสร้างเสร็จนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการรับรู้ขาดทุนตรงนี้ก็จะลดลงนะครับคือภาพรวมเนี่ยเงินรายได้จากเงินลงทุนเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับดูภาพรวมการดำเนินงานก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับเรามองราคาพื้นฐาน สามสิบเอ็ด บาทราคาหุ้นยังมีอัพไซด์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำซื้อ ตัวต่อไปนะครับ G Capital นะครับกำไรสุทธิเนี่ยในปี ห้าเจ็ด เนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์นะครับ ห้าสิบเก้า ล้านนะครับอันนี้เป็นผลหลักๆเนี่ยมาจากมียอดสัญญาปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณสัก หกสิบเจ็ด สัญญานะครับรองลงมาเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับล่าช้านะครับเพราะการที่รัฐบาลเนี่ยจ่ายเงินจำนำข้าวล่าช้าเนี่ยทำให้บริษัทได้ค่าปรับตรงส่วนนี้เข้ามานะครับได้จ่ายปันผลนะครับในรอบผลประกอบการปี ห้าเจ็ด สิบหก สตางค์นะครับซึ่งมีการจ่ายในครึ่งแรก หก สตางค์ในครึ่งหลัง สิบ สตางค์ซึ่งจะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบแปด มีนาห้าแปด นะครับ ในส่วนของ Nano Finance บริษัทก็ไม่ได้มองว่าจะไปทำนะครับสาเหตุหลักๆคือดอกเบี้ยที่ทางการมองไว้เนี่ย ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางบริษัทคิดว่าไม่คุ้มกับค่าความเสี่ยงนะครับ ในขณะที่การปล่อยสินเชื่อในปัจจุบันของบริษัทเนี่ยมีหลักประกันที่ดีกว่านะครับแต่ว่า Nano Finance เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับคือวัดจากความผลตอบแทนจากความเสี่ยงเขาจะไม่ทำนะครับสำหรับกำไรปี ห้าแปด ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับก็คงไปเน้นนะครับ คิดว่าจะมียอดสินเชื่อที่เยอะเยอะขึ้นนะครับโดยปีนี้จะไปเน้นการเชื่อมจากคนการเกษตรประเภทอื่นมากกว่านะครับลดความเสี่ยงจากการปล่อยสินเชื่อลดเกี่ยวนวดข้าวนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย คาดว่าในส่วนของกำไรเนี่ยก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับมองว่ายังโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในราคาหุ้นเนี่ยเรายังมองว่าราคาหุ้นยังคงต่ำกว่าราคาพื้นฐานค่อนข้างมากนะครับ เรามองว่ามี upside ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันเนี่ย สี่จุดสามหก ราคาพื้นฐาน ห้า บาท ห้าบาทห้าสิบสตางค์ยังแนะนำซื้อนะครับในสำหรับตัวนี้นะครับ SVI นะครับการผลิต ตัวต่อไปนะครับ SVI นะครับ ก็การผลิตหลังไฟไหม้เนี่ยมีความคืบหน้าเร็วกว่าคาดนะครับงบปีห้าเจ็ดเนี่ยขาดทุนน้อยน้อยกว่าคาดนะครับมีประกาศงบขาดทุนสองร้อยสิบหกล้านต่ำกว่าคาดนะครับโดยไตรมาสสี่เนี่ยมีการปิดโรงงานไปสองเดือนจากไฟไหม้ซึ่งเกิดขึ้นทำให้ผล ยอดขายนี่เหลือเพียงสามสิบเก้าล้านนะครับแล้วก็มีรายการพิเศษที่เกิดขึ้นจากการปิดโรงงานในจีนทำให้มีการโอนกลับเข้ามาเจ็ดล้านโอนกลับค่าเผื่อเข้ามาอีกเจ็ดสิบห้าล้านส่วนการบันทึกความเสียหายค่าไฟไหม้เนี่ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านแต่ตอนนี้ได้รับมาแล้วแปดร้อยยี่สิบล้านความคืบหน้าในการผลิตเนี่ยก็ดีกว่าคาดนะครับปัจจุบันมีผลิตอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะครับ ยังใช้การผลิตไม่เต็มที่นะครับคิดว่าเนื่องจากบางสินค้ายังไม่สามารถผลิตได้เต็มที่นะครับก็คิดว่าในส่วนของการปรับปรุงโรงงานยังอยู่ดำเนินการอยู่คิดว่าจะเริ่มผลิตได้ในครึ่งปีหลังนะครับส่วนแผน เอ็ม แอนด์ เอ หรือการซื้อกิจการใหม่ก็พับไปก่อนนะครับตอนนี้ก็มาเน้นการผลิตปัจจุบันเนี่ยให้เต็มให้เต็มที่ก่อนนะครับ ซึ่งเราคิดว่า เขาอาจจะไปหาลูกค้าใหม่นะครับที่ตลาดสแกนดิเนเวียนะครับรวมถึงลูกค้ายานยนต์ซึ่งจะเริ่มผลิตภายในครึ่งหลังแต่คาดว่าการหาฐานฐานผลิตใหม่การแหล่งผลิตใหม่ในเอเชียเนี่ยก็น่าจะลด ความกังวลการปัญหาในเมืองไทยได้พอสมควรนะครับเราปรับประมาณการขึ้นจากเดิมนะครับประมาณการยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Margin คิดว่าจะลดลง year on year นะครับคาดว่ากำไรจาก การดำเนินงานปกติปีนี้เนี่ยจะลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะได้เงินประกันกลับมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคงคำแนะนำถือนะครับเอ่อเรามองว่าพัฒนาการผลิตนั้นดีขึ้นนะครับเราคิดว่าผลการดำเนินงานเนี่ยน่าจะค่อยๆดีขึ้น ในส่วนของราคาหุ้นเนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นมาหลังจากการประกาศซื้อหุ้นคืนจนอัพไซด์เนี่ยค่อนข้างที่จำจำกัดนะครับเลยคำแนะนำถือคงคำแนะนำให้แนะนำเพียงแค่ถือนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบหกสตางค์ ตัว ที เค เอส นะครับ เอ่อ ที เค เอส Technology นะครับกำไร คิว สี่ นี่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ กำไรเติบโต สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากส่วนแบ่งกำไรของ ซินเน็ก ที่เพิ่มขึ้นแต่ต่ำกว่าคาดไว้มากนะครับจากส่วนแบ่งกำไรของ ซินเน็ก และการดำเนินงานของโรงพิมพ์ที่ต่ำกว่าคาดทั้งปีเนี่ยรายได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านใกล้เคียงกับที่คาดมีกำไรสุทธิ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านต่ำกว่าคาดไว้ที่ สามร้อยสิบสาม ล้านจ่ายปันผลครึ่งปีหลังที่ สี่สิบ สตางค์ก็ต่ำกว่าคาดอีกนะครับต่ำกว่าที่คาดไว้ สี่สิบห้า สตางค์นะครับ และให้หุ้นปันผลที่ สิบ หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่นะครับ backlog ที่จะรับรู้ในปีนี้เหลืออยู่ที่ประมาณพันล้านนะครับตามการเติบโตของเศรษฐกิจที่ดีกว่าปีก่อนการทำโปรโมชั่นในส่วนกลุ่มลูกค้า modern trade กับร้านสะดวกซื้อและกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ยังมีคงมีการขยายสาขาต่อเนื่องก็จะช่วยหนุนปริมาณการพิมพ์งานเพิ่มขึ้นอีกทั้งมีการปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องจักรและอุปกรณ์มากขึ้นแผนร่วมทุนในธุรกิจโรงพิมพ์ที่เมียนมาและการเข้าถือหุ้นโลจิสติกในประเทศเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากเราปรับประมาณการรายได้ปีห้าแปดลงนะครับเหลือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม ล้านเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ปรับกำไรสุทธิเป็น สามร้อยสิบสาม ล้านจากเดิม สามร้อยสามสิบสาม ล้านนะครับโดยที่บริษัทจะมีการจัดประชุมที่ Opportunity Day ในวันที่ สิบแปด มีนาก็จะพิจารณาปรับ อาจจะปรับประมาณการอีกครั้งนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยอิงตาม พี อี สิบสอง เท่าราคาพื้นฐานอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับยังคงคำแนะนำซื้อราคาพื้นฐานหลัง เอ็กซ์ ดี อยู่ที่ สิบบาทสี่สิบ สตางค์แนะนำซื้อนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ